สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะวันนี้จะมาในหัวข้อนะคะ มาเช็คกันเลยนะ มารวมตัวตรงนี้นะคะ คนที่เคยอกหักเสียใจหรือเพิ่งเลิกลากับแฟนไปนะคะ หมอต้องบอกก่อนเลยนะ วงเล็บนะคะ ที่เลิกลากันไปยังไม่ถึง 1 ปีนะคะ มาเช็คความรู้สึกของเขาคนเก่าที่ทิ้งคุณไปซิว่านะคะ ว่าเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ หรืออยากจะกลับมาขอคืนดีบ้างไหมนะคะ วงเล็บสำหรับคนที่ยัง move on ไม่ได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำอันดับแรกนะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะมันจะสิ้นปีแล้วเนาะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้หมอขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยัง move on ไม่ได้และยังนึกถึงแฟนเก่าอยู่หรือว่าเขามีปฏิกิริยาคิดถึงคุณไหมอยากกลับมาไหมอยากง้อไหมอยากคืนดีไหมนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเลยเนาะอ่ะอธิษฐานจิตนึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้าเขานะคะ แล้วก็นึกถึงชื่อนามสกุลตัวเองให้เรียบร้อยให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำความรู้สึกคุณณตอนนี้กับเขานะคะ ว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ จะกลับมาง้อเราไหมมีเกณฑ์เป็นไปได้ไหมนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้ไพ่สีสันสวยงามเนาะเกี่ยวไพ่ความรักนะคะ เรามาดูกันเลยอ่ะ โอเคไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ เรากับเขารู้จักกันมานานมากกว่าจะใช้ชีวิตคู่หรือใช้ชีวิตร่วมกันบางคนตกลงปรงใจแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันแล้ว หรือบางคนบางกรณีอ่ะเขาเรียกอะไรหย่าร้างล้างลากันไปกันแล้ว บางคู่บางกรณีนะคะ พลังงานยังไม่ถึง1ปีนะคะ สิ่งที่หมอบอกในไพ่วันนี้ที่หมอดูนะคะ เน้นย้ำเนาะพลังงานไม่ถึง1ปีค่ะ มาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้มีความรู้สึกคิดถึงค่ะ เขาคิดถึงเราเนาะนึกถึงอ้อมกอด นึกถึงความอบอุ่นที่เราเคยมีให้กัน เขารู้สึกผิดนะคะ สิ่งที่เขาทำกับเรา หรือตัวเราเองเรารู้สึกผิดก็ได้ ไพ่มันจะสลับสับเปลี่ยนก็ได้ ตัวคุณเองจะชู้นอกใจก็ได้ จนเขาต้องหนีหรือเลิกลาไป หรือเขาเป็นคนเจ้าชู้นอกใจเราก็ได้ หรือว่าไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เขากลับมาคิดถึงสิ่งเก่าๆ อะไรที่เราเคยทำให้ หรือแม้กระทั่งครบรอบวันเกิด วันแต่งงาน หรือว่าวันที่ใช้เวลาคบหาดูใจกันมา มันเป็นช่วงระยะเวลาที่มีความผูกพันความรู้สึกดีๆ กินเหล้าเมายา หรือว่าทะเลาะวิวาท มีเกิดปากเสียงกัน การทะเลาะกัน หรือการทำร้ายร่างกายเนี่ย มันเป็นความผิดที่เขารู้สึกว่าย้ำพิษย้ำทำ หรือบางครั้งอ่ะเขาไม่อยากจะทำค่ะ แต่เขาลงมือทำโดยที่แบบว่าไร้สติเนาะ สิ่งที่หมอเห็นแล้วว่าตอนเนี้ยเพื่อนฝูงก็เกิดการรู้สึกว่าย้อนแย้งไม่ชอบเราหรือไม่ชอบขี้หน้าเขาไปแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเขาทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเสียใจ ทำให้เพื่อนรู้สึกความเครียดความกังวลหรือการไปของเขาคนเนี้ยเขาไปด้วยการเงินก็ได้ หรือว่าอีกคนนึง support ดีกว่าก็ได้เนาะ ดีกว่าเราก็ได้ สิ่งที่หมอบอกไพ่มันจะสลับสับเปลี่ยนกัน หรือคุณเลือกที่จะมีคนใหม่ที่สามารถ support คุณได้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เขานึกถึงอดีตที่มันมีเรามีเขาเขามีเราทั้งคู่เลยในความคิดนะคะ อยากให้กลับมา อยากขอ ความเห็นใจอยากอ้อนวอนนะคะ หรือว่าอยากให้คุณรู้สึกว่าเขาก็คิดถึงเราเช่นกัน หรือบางครั้งบางกรณีเขาก็พยายามติดต่อมานะคะ แต่เราอาจจะมีช่องทางที่บล็อกกันไปลักษณะประมาณนี้หรือบางคนบางกรณีอาจจะฝากเพื่อนนะคะ สื่อให้นะคะเป็น message หรืออะไรเงี้ยสำหรับคนที่ยัง move on ไม่ได้เนาะมีความรู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจในไพ่มันค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ รู้สึกหวั่นไหวกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น หรือว่าการดูแลการ support เรื่องการเงินเนี่ยมันยังไม่เป็นอย่างที่เราควร หรือว่าเราไม่สามารถดูแล support เขาได้อย่างที่เราให้คำมั่นสัญญากับเขาหรือคนในครอบครัวเขาก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกมันอาจจะเกิดการกดดันทั้งคู่เรื่องการเงินภาวะการเงินด้วยก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในบางคู่บางกรณี หรือบางคู่บางกรณีเกี่ยวกับการ ดื่มเหล้าสำเร็เทเมาเที่ยวตู่เที่ยวเตะมากเกินไปจนเขารับไม่ได้นะคะ ในการเป็นตัวตนเนี่ยเขาก็เลยไปก็ได้ที่หมอบอกมันมีอยู่ 3 กรณีนะคะ และการเจ้าชู้นอกใจเนาะที่มันเห็นขึ้นมาชัดเลย แล้วก็ตอนเนี้ย เขาเองก็รู้สึกเหมือนว่ามันจมแล้วมันดิ่งอะค่ะหรือพยายามจะดูโลกโซเชียลออนไลน์หรือตัวคนเราก็ได้ตามไปโฟกัสดูโลกโซเชียลออนไลน์เขาจะรู้สึกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับมีความคิดถึงมีความกังวล ต่อให้เขามีคนใหม่ไปแล้วเราก็ยังรู้สึกไม่ดีอยู่ยังรู้สึกแย่อะหมอขอเปิดไพ่พิเศษร่วมด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยว่าความรู้สึกลึกๆตอนนี้เขาว่าอยากจะกลับมาไหมเขารู้สึกยังไงจริง ๆ กับเรากันแน่นะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะอ่ะหมอขอจับขึ้นมาเลยนะขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ มันเป็นความรู้สึกในใจนะคะ ระหว่างเรากับเขาเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องเลยค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนี้ไปแล้วนะคะ ที่เปิดไพ่กันแล้วค่ะ รอเลยนะคะ รอคำตอบเขากลับมาค่ะ ใช่เขาบอกว่ารักแท้เพราะพร้อมจะมีอุปสรรคในการแก้ไขหรือปรับปรุงตัวเขาเกิดขึ้นค่ะ เขาไม่ได้อยากให้เราจดจำนึกคำพูดที่การกระทำแต่เขาอยากให้ดูที่การกระทำในครั้งนี้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขาพยายามจะปรับปรุงตัวเขาไม่อยากจะใช้คำพูดที่เหมือนว่าแก้ตัวไปวันๆหรือว่าตัวเรารู้สึกแก้ตัวไปให้เขากลับมาก็ได้นะคะ แต่เขาบอกให้ดูที่การกระทำคำพูด แต่สิ่งที่หมอบอกนะมีการรอคอยทั้งคู่ทั้งเราและเขาอยากให้เราง้ออยากให้กลับมาหรือว่ากลับมาคืนดีกันได้ มีเหตุมีผลมีปัจจัยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาหรือปรับปรุงตัว หรือว่ากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แต่ขอให้เม้นรับพลังงานไปเนาะสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้หรือบางคนบางกรณีอ่ะมันมีเหตุอย่างที่หมอบอกค่ะ มันก็ต้องเลือกที่ว่าอันไหนอภัยได้อภัยไม่ได้นะคะ เป็นขั้นตอนไปเนาะสิ่งที่หมอบอก ก็คือเราเป็นคนที่อยู่ด้วยกัน2คนค่ะ ไม่มีใครรู้มากเท่ากับตัวคุณเองและเขาเนาะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับพลังงานด้านที่ดีที่ใช่ไปแล้วหมอขอให้คุณกับเขานะคะสำเร็จสมปรารถนาถ้ากลับมารักกันใหม่เป็นคู่ที่ใช่ก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเรื่องราวที่ใช่เข้ามา แล้วก็ขอให้เขาปรับปรุงตัวคุณหรือตัวคุณแก้ไขให้ดีขึ้น และเป็นครอบครัวที่ดีขึ้นในเร็ววันนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ